สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ ลงท่งคือเก่า มื้อฮักก็ขึ้นจากพ่นปุ๋ยทางใบเนาะ หรือว่าฉีดปุ๋ยใส่ข้าวนี่แหละ นี่ก็พากันมาหลกหญ้า เฮาก็ขึ้นเมือแล้ว แล้วก็ลงมา พอดีเขาเฒ่าแม่มาเกี่ยวหญ้าบัดนี้ เกี่ยวหญ้าซอยกันนั่นแหละ อยู่ท่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอย่าลืมยกนิ้วโป้ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นี่แหละข้าวไฮ่ใหญ่ พามาเบิ่งตลอด แต่ว่าคันได้แบบนี้นะ โอ้ย คักเลยนี่ คันได้แบบนี้ แต่ว่ามันงามบ่เสมอกัน คือแบบแคมคันนี่งามอีหลีพี่น้อง แบบนี้ เออ งามอีหลีนี่ ถือว่าโอเคเลยเด้ส่ำนี้ แต่ก็ถือว่างามกว่าทุกปีอยู่ เบิ่งกอมัน นั่นแหละ กอข้าวเนาะ โอ้ เกี่ยวหญ้าผู้ละสอบ ผู้ละสอบแล้วบ่เนี่ย ส่ำดำห่างนี่ แต่ว่ามันก็ออกกอเลยพี่น้องเอ้ย กอมันใหญ่อยู่แถวแคมคัน แต่ว่าไฮ่ลุ่มนี่อยากว่าแทบบ่อยากเสมอกันเลย บ่มีบ่งามบ่นั่น งามแบบเสมอกันเลยไฮ่ลุ่ม อันนี้แบบจึดเลย เกี่ยวกับมื้ออื่นจะให้กิน บ่หิวดอก มันก็ได้กินจนท้องเบ่งอยู่ ยาวๆ ก็จั่งมาตัดเอาบ่แล้ว ซ่อมซาเล้งเอา ซาเล้งมาตัดแล้วก็แก่ใส่ซาเล้งเอา เกี่ยวออกให้มันออกจากข้าวหั่นแหละ มันงำข้าว โอ้ น้องลีดพี่น้อย โอ้ เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องล่ะ ความเก่งของสองสาวนี่ เอาผู้ละสอบบ่นี่ ได้ผู้ละสอบแล้วสิขึ้นบ่นี่ เก่ง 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 อันนี้ต้องเลี้ยงขนมฮอนหนึ่งก้อน <laughs> อีกได้ ดีๆ เด้อ ย่านเกี่ยวบาดมือ พี่น้องเอ้ย ตื่นแล้ว
เขามันกินสองไฮ่เลย
เอ้ย พาไปเบิ่งข้าวงัวกินพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังงาม ซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันได้ก็ซอยกันไป เดี๋ยวไปหาน้องหลีดก่อน
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ข้าวนาข้าวงามอีหลีเนาะ ไฮ่นี่ เขียวกุ้ม เขียวกุ้มเลยไฮ่นี่ เออ เดี๋ยวไปหาหลีดก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งงัว เบิ่งงัวกินข้าว เมือแล้วบ่พวกเลี้ยงงัวน่ะ ปุ้ย ออกมา ขึ้น อย่าไปนอนในต้นข้าวติล่ะ อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา น้องใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา ใส่หมาที่เขาแถมมา แต่ว่าเฮาก็งงอยู่เนาะ <laughs> เกี่ยวหญ้าเนาะเว้ย เดี๋ยวพากันขึ้นแล้วได้สิเต็มสอบ บัดนี้ได้ไปเบิ่งหม่องงัวกินข้าวก่อน ข้าวแถวนี้ก็งามเลยเด้พี่น้องเอ้ย สีด หลังจากสีดยาไปมันก็เขียวกุ้มขึ้นมาแล้ว ไฮ่นะก็ตะกี้ก็ขี้ร้าย ไปสีดยาแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็งามขึ้นมาเลย น้อยกินหลายมาเบิ่งนำกัน ไผอยากเห็น นี่ เบิดไปหลายเติบเลย โอ้ ยาวไป พี้ พี้ มาพี้ ไฮ่ที่ 2 อยู่นี่ กินเข้าไป โผ ฮอดใน ไปฮอดโผ ข้าวกำลังงาม หว่านปุ๋ยกำลังใส่ ทางนี้อีก พี้ กินเกี่ยวเข้าไป โผ กินบักหลาย สิบ่ให้เฮาอยากฮ้ายแน่เด้ ก็สิได้ส่ำนี้เนาะ แต่กี้มันบ่ได้งามเด้ เฮามาเที่ยวมาฉีดยาแล้วก็มาหลกหญ้า ผู้เฮ็ดกินบ่ว่าแล้ว คิดว่ามันน้อยเดียวหนึ่ง มันสิน้อยบ่ เพื่อสิได้ส่ำนี้ สิน้อยสิหลายมันก็ข้าวเฮาเนาะ มีความเป็นสิทธิ์ของเฮาอยู่แล้ว น้อยหลายก็ได้ อันนี้ก็เป็นฮั้วคนอื่นใช่ไหมนี่นะ เขาลักเอาเข้ามาเลี้ยง ลักเอาเข้ามาเลี้ยงแล้วยังบ่กุ้มงัวอยู่ ไฮ่นี่เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวเลย เสมอกันเลย เรื่องงามพี่น้อง ความงามเสมอกันจึดเลย โอ้ แถวนี้เดี๋ยวมันยาวก็เอาเครื่องมาตัดพี่น้อง แต๊แต๊แต๊กันแล้วดอก ฮุบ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  ดวงตาเว็นส่องแสง กำลังสิตกดิน โอ้ ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ บ่อนนี้หญ้ายาวอีหลีเนาะ บ่ต้องไวดอก บ่ต้องไวดอก ย่านเกี่ยวกอมือ ค่อยๆ ค่อยๆ เกี่ยวให้อ่อนออกจากข้าวหั้นแล้ว ให้มันเห็นต้นข้าวไอ้ซ้อยอยู่ เกี่ยวบ่เบิดก็เดี๋ยวพ่อดาวเอาเครื่องลงมาตัดดอกบ่แล้ว ยาวกว่านี้อีกซะก่อน สั้นหลายก็บ่ขาด ปุ้ย นี่บ่เขาแถมปุ๋ยนี่บ่ มานำปุ๋ยเด้อ ฮะ แม่นบ่ หือ ใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องเหรอ แต่ซังได้นี่ก็ได้ แต่ซัง แต่ซัง <laughs> ปุ๋ย อย่าแต่ได้ลูกอีกนี่ ฉีดยาคุมให้ บ่อยากให้ได้ลูก แต่เก่าสีดเบ็ดเนาะ ปลาเข็งก็สิมีอยู่ดอก แต่เก่าสีดเบ็ดเด้ แต่เก่าพี่น้องเอ้ย ไฮ่ใหญ่คือที่เห็นน่ะ เอายาเมายาหยังมาสีดสารพัด เพื่อสิคืน แต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนแนวข้าวปลูกใหม่ ก็ถือว่ารอดไป ถือว่าหวิดแล้วแหละ เบิ่งคือบ่งามปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันสิไปฮู้ว่างามบ่งามช่วงมันท้องแล้วมันถอดฮวงพู้น มันสิสูงส่ำใด เพราะว่าส่ำนี้ก็กอกัน กอก็ธรรมดาอยู่ มันก็แตกกันยังอยู่
ติดอยู่
ติดนั่นแหละ กอข้าวไฮ่นี่ก็ว่าพี่น้อง แต่ว่าโอเคอยู่ส่ำนี้ รอเบิ่งข้าว รอเบิ่งอันเม็ดมันพี่น้องเอ้ย ข้าวแนวสายพันธุ์ใหม่นี่
ข้าวนาแซง
ว่ามันสิหอมส่ำใด
คือบ่หอมปานใด ข้
าวนาแซงอันสิบ่หอมปานใด แต่ว่านาปีเฮาก็ลองเบิ่งว่ามันสิอ่อนสินิ่มส่ำใด เวลาเฮาไปสีกินหั้นนะ
ที่เพิ่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
จั่งว่า
เต้นหยังล่ะบัดนี้
เต้นหยังล่ะทางนั้น
ของจองคันเบ็ด
แต่ว่าปีนี้ไคแต่บ่มีผักอีตบเนาะ ปีนี้นะ แต่เก่า โอ้ย พี่น้อง ขนผักอีตบขึ้นมาเป็นรถไถ ไฮ่นี่นะ โอ้ย หลายอีหลีได๋ มาปีนี้ เออ ว่าไคแน่
มาเกิดนำปุ๋ยเนาะ
สงสัย
มานำปุ๋ยเขา ปุ๋ย 10 อัน ปุ๋ยเขียวเหลืองน่ะ มาใส่เลย
ปีนี้บ่มี รอดไป แต่เก่าขนขึ้นมา โอ้ย เต็มหมดแล้วแถวคันนี่ จนบ่เห็นหยังนะ หญ้าจนบ่มี มีแต่ผักอีตบ เขามาขนเต็งหญ้าแถวนี้ หลาย พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาฮับชมเนาะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนนะ ปีนี้จักสิได้ขีดเบ็ดหรือบ่ดอกปีนี้ คือบ่เห็นมีปูมีปลา เดือนใดเขาขีดเบ็ดนะ ยังบ่ทันฮอดยามมันซะ แต่ว่าปลาเข็งน่ะเห็นอยู่ ลูกปลาเข็งแซวๆ อยู่เด้